ระวังเตรียมตัวรอ
มาลุ้นกัน ต่ออีกนิดนึงสำหรับฉัตรชัยจารุเพ็งค่ะคนต่อไปนักกีฬาที่กำลังจะปล่อยตัวนะคะจากอบจ.ชัยนาท
ลำดับต่อไปจะปล่อยตัวหมายเลข 6 หมายเลข6
อบจ.ชัยนาทนี่ก็เป็นทีมที่มีนักกีฬาดังๆนะคะ หลายคนที่มาแข่งขันกับเราในครั้งนี้
ค่ะ เหมือนฝัน ก็ใช่นะคะอย่างที่ซ้อมอยู่แล้วก็ ฉัตรชัยธนพล เป็นพี่น้องที่ ใช้เวลาเรียกว่าตั้งแต่เล็กจน
พร้อมปล่อย
เส้นชัย
โตค่ะชีวิตเขาอยู่กับจักรยานดาวฮิลมาตลอดนะคะ
นักกีฬาพร้อม 5 4 3 2 1 ไป
ที่บอกว่า เป็นความโชคดีที่ชัยนาทนะคะมีสนามเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็ พี่หมูหรือคุณพ่อของน้องปองก็นะคะจะทำสนามเองนะคะให้นักกีฬาได้ซ้อมกันเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เฉพาะนักกีฬาจากชัยนาทนะคะนักกีฬาจากจังหวัดอื่นก็สามารถที่จะไปใช้สนามซ้อมที่ชัยนาทได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้นี่ลงมาดีค่ะ น้องยีหลางน้องเดี๋ยวจะมีหลางคนพี่ให้ดูด้วย
สำหรับ พี่นะคะ ธนพลจารุเพ็งจะแข่งขันเป็นคนสุดท้ายในรุ่นนี้ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าทำเวลาได้น้อยที่สุดนะคะ
ดีกรีก็เหรียญทองแดงซีเกมครั้งที่ 26 เหมือนกันนะคะที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็เคย คว้าแชมป์เอเชียมาด้วยนะคะคู่กับน้องเพชรนี่แหละค่ะ
โหเร่งหน้าดูนะคะ โจเติ้ล
พอมีโจทย์ของเจ้าแสงเวลาเจ้าแสนรออยู่นะคะที่ถ้าเกิดทำได้ดีก็จะได้นั่งขึ้นฮอตซีทแทนเจ้าแสนนะคะ นี่
แสนดูหน้าตึงๆหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> ลุ้นอยู่ค่ะลุ้นอยู่ค่ะว่าเวลาจะดีกว่าหรือเปล่านะคะตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งทางและอีกนิดนึงก็จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะสำหรับเจ้าเติ้ลฉัตรชัยจารุเพ็งค่ะ
<laughs> ลุ้น
ตอนนี้นี่ขยโยกเต็มที่เลยค่ะแรงมีเท่าไหร่เอามาให้หมดอ่ะ และนี่นะคะมาเร็วอย่างนี้นะเจอโค้งอย่างนี้ทำบางคนไม่ใช้เบรกนะคะใช้วิธีการทรงตัวการ movement เอานะคะ แล้วนี่
เอาละค่ะลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
มีรถ
จำสุดท้ายนี่แหละค่ะแหมสวยเหลือเกิน1นาที
ใช่
43.71 วินาทีนะคะ ก็ไม่สามารถขึ้นไปครองฮอตซีทได้ค่ะ
รู้สึกจะนั่งยาวนะคะ นี่นะคะก็บางทีนี่เราแทบจะมองไม่ออกเลยว่านักกีฬาเนี่ยเขาแพ้ชนะกันตรงไหนนะคะบางทีเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันแค่นิดเดียวเป็นทักษะแล้วก็เทคนิคของแต่ละคนที่จะใช้เพราะว่าสนามเนี่ยพอมาดูกันแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะมีทักษะแล้วก็เทคนิคเองว่า แบบนี้จะต้องขี่ยังไงนะคะแต่ละคนนี่ก็จะมีการวิธีการขี่ที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูเหมือนว่าบางทีเนี่ยเราดูด้วยสายตาเนี่ยเร็วมาก
ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงๆแล้วอ้าวเฮ้ยทำไมเวลาถึงได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่บอก